สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝัน หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป พระเกจิชื่อดัง หรือเทพต่างๆ ความเชื่อโบราณมองว่าความฝันเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต 1. ฝันเห็นพระพุทธรูปหรือองค์พระ ถ้าฝันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์ทอง หรือได้ไหว้บูชา เชื่อว่าเป็นนิมิตหมายดีมาก จะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิด การเงินที่ติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย 2. ฝันเห็นพระเกจิอาจารย์หรือนักบวช ฝันว่าได้กราบไหว้หรือได้รับของจากท่าน เช่น ผงพุทธคุณ ตะกรุด หรือสายสิญจน์หมายถึงจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อุปสรรคจะถูกคลี่คลาย และมีโอกาสได้โชคใหญ่ 3. ฝันเห็นเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาสนา ไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิม เชื่อว่าจะได้รับความเมตตา การเงินราบรื่น สุขภาพแข็งแรง ฝันเห็นพระพิฆเนศเป็นสัญญาณแห่งความสำเร็จในหน้าที่การงาน และโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ฝันเห็นพญานาค สื่อถึงลาภลอยแบบก้อนใหญ่ บางคนฝันแล้วถูกหวยจริงๆ 4. สิ่งที่ควรทำเมื่อฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตื่นมาแล้วให้รีบสวดมนต์ ตั้งจิตขอบคุณและขอพรให้โชคลาภเข้ามา นำสิ่งที่เห็นมาตีเป็นเลขมงคล หลายคนตีเป็นเลขจากจำนวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ฝันเห็นพระสามองค์ ก็ตีเป็นเลข3 ทำบุญเสริมดวง เช่น ตักบาตร บริจาคทาน เชื่อว่าจะทำให้โชคที่ได้ยิ่งใหญ่และมั่นคงขึ้น สรุป การฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นลางดีที่ควรใส่ใจ เพราะอาจเป็นสัญญาณว่าชีวิตกำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะด้านโชคลาภและการเงิน ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ